เอาละครับ ตอนนี้ผมก็กินอาหารเช้าเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็มาต่อด้วยไอติม ซึ่งมีหลายรสชาติมาก
ครับผม
นะครับ
ตักได้เลยนะช็อกโกโก้ นี่ตัวนี้เป็นช็อกโกโก้
นี่นะครับ เป็นขนมหวานนะครับ มี อันนี้คือขนมบ้าบิ่น
รับอะไรดีครับ
ก็มีนี่นะครับ เยอะมากของกินขนมหวานเพียบเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวอย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะครับ ก็นี่อันนี้ข้าวเหนียวมะม่วงสามารถเลือกข้าวเหนียวได้ว่ามี
มีสามสี
สามสี มีข้าวเหนียวขาวข้าวเหนียวอัญชันแล้วก็ข้าวเหนียวดำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับ อย่าลืมมาจัดนะครับ ตอนนี้กำลังอินเทรนด์อยู่ข้าวเหนียวมะม่วง